โอ้ย คือเอียงแท้ ต้นบักกะทันน้อยนี่ แฮงเป็นหมากอยู่
พ่อใหญ่จ๋า พ่อใหญ่หงอก
เออ เป็นไดมาไดล่ะนางเอ้ย
อันนางก็สิมาหาพ่อใหญ่นี่ล่ะจ้า
อ๋อ มาหาเออ
แม่น
เรื่องหยังล่ะนาง
โอ้ย เรื่องเงินที่พ่อใหญ่ยืมนางไปน่ะ พ่อใหญ่คือบ่ให้นางจักเทื่อแหม
ฮะ โอ้ยนาง ช่วงนี้พ่อใหญ่ก็หมุนบ่ทันแหม เงินมันมีแต่หมุนออกหมุนออกแหม มันบ่หมุนกลับมาหาพ่อใหญ่จักเทื่อ
โอ้ย อย่าเว้าง่ายปานนั้นล่ะพ่อใหญ่เอ้ย นางแฮงบ่มีเงินอยู่
เฮ็ดพ่อใหญ่เฮ็ดจังไดล่ะนาง
พ่อใหญ่ก็ต้องหามาให้นางนั่นแหล้วเนาะ
โอ้นาง
เฮ็ดหยัง
มื้อนี้คือแต่งโตงาม โอ้ เซ็กซี่แท้
นางก็เซ็กซี่ซุมื้อล่ะพ่อใหญ่เอ้ย พ่อใหญ่แฮงบ่สังเกตเบิ่งนางซื่อ
ๆ งามเป็นพิเศษเลยมื้อนี้
นางผ่านหน้าสวนพ่อใหญ่ก็ให้เบิ่งนางอยู่ได้ล่ะ ก็คือมองตาบ่กระพริบอยู่
พ่อใหญ่หาวิธีสิซอยนางเนี่ย สิซอยแบบใด บ่แม่นว่าพ่อใหญ่สบายใจเด้นาง พ่อใหญ่ก็อุกอั่งเอ้า กินบ่ได้ หลับบ่นอน เออ นอนบ่หลับ
โอ้ย จะแม่นเว้าคือเนาะ ใหญ่หงอกเอ้ย ไป อันไปหามาให้นางเนาะ ไปนางอยาก
เอา
นางมีเงินใช้อีหลี
ตอนนี้ต้นบ่ทันมี พ่อใหญ่ขอขัดดอกก่อนบ่
ขัดดอกบ่
เออ ขัดดอกได้ก่อนบ่
โอ้ย ก็สิบ่ได้อยู่บ่พ่อใหญ่
นี่ จักดอกสองดอกนะ
จักดอกสองดอกบ่ พ่อใหญ่มันหน่อยโพด
บ่
นางอยากได้จักสี่ห้าดอกนะ
อันนั้นตินาง
แม่น
โอ้ย เออ เออ เดี๋ยว ได้ ได้ สบาย เออ
เว้าพื้นดอก
เออ
เออ ดอกเลยเนาะ
ดอก
จ้า จ้า
เออ ขัดดอก ขัดดอก
โอเค โอเค พ่อใหญ่ขัดดอกก็ขัด
เออ
สี่ห้าดอก
เออ
เนาะ
จ้า จัดให้
อันใส่ละพ่อใหญ่ดอกมันนั่น
เออ เดี๋ยว เดี๋ยว ไป ไป ต้องไปเอาอยู่พุ้น
เอาอยู่ไส
เออ เออ มาโลด นำมา นำมา
โอ้ย อย่าจับมือ เออ นางบ่ให้ผู้ใดแตะต้องนาง
เออ มา มา สันนางมา ยังมา
เฮ้ย หาแต่อังเขา
อ่ะ มา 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 นาง
เอ้า
อยู่ในนี้
เอาอยู่ในหี
เออ
เอ้า พ่อใหญ่
ฮะ
ขัดดอกอยู่ในหีบ่
เออ ก็มันอยู่ในนี้เนาะ สิเฮ็ดจังได๋
เอาติ
คันบ่เข้าไปมันก็บ่ได้แล้ว
พ่อใหญ่คืองวกซ้ายงวกขวา
ก็ย้านคนเห็น
เอ้า
ไป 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 เข้ามา เร็ว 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 ไป ไป ไป
ผู้ใดมาขัด เออ อยู่นี่ล่ะพ่อใหญ่
เสื้อพ่อใหญ่โลดนะ เว้ย มา มา นาง บาดนี้พ่อใหญ่สิขัดให้
เอาขัดดอกจังได๋ล่ะพ่อใหญ่ คือขัดจังซี่
เออ แบบนี้แหละ
ขัดแบบนี้สิ ขัดแบบนี้ติ
เออ
อุ้ย อันของมักนาง
บ่
เออ ขัดดอกบ่พอพ่อใหญ่
เออ
ต้องเอา 10 ดอก
เออ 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 โอ้ยเออ
ไหนพ่อใหญ่
เออ พอ นาง พอแล้ว พ่อใหญ่พอแล้ว ดอกเดียวก็พอแล้ว
นางมักรุนแรง
เออ
โอ้ย โอ้ย โลกนี้มาโสภาแท้เนาะ
โอ้
มา สะใจยิ่งนัก เป็นจังได๋ล่ะพ่อใหญ่
โอ้
แซ่บบ่ดอก
เออ โอ้ เออ
ขอแถมอีก ขอแถมอีก โอ้ย ดอกนี่สะใจยิ่งนัก
พอแล้วนะ
ลุกขึ้นมา
พอแล้ว
เอาอีกบ่
พอแล้วจ้า
ไปเอามาเลย
เออ เดี๋ยวพ่อใหญ่ไปหาให้เด้อนางเด้อ
ทั้งต้นทั้งดอก
ทั้งต้นทั้งดอก
โอ้ สิเอาดอกนี่
ดอกบ่เอาแล้ว ดอกบ่เอาแล้ว ดอก
ฮะ นี่ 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 รู้จักยายอ้อยน้อยเกินไปแล้ว คิดว่าสิมาแตะอ่างเฮาว่าติ